ก็จริงๆตอนแรกเลย เขาติดต่อผ่านมาทางผู้จัดการชมว่ามีหนังเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าช่วงนั้นชมก็ยุ่งๆกับละครเวทีอยู่พอละครจบปุ๊บแล้วก็ผู้จัดการก็โทรมาเตือนว่าพรุ่งนี้ทีมพี่ยอดจะมาคุยเรื่องหนังแล้วนะฉันก็อ้าวเหรออะไรยังไม่ได้อ่านเลยอะไรเงี้ยก็ปรากฏว่าก็อ่านคืนนั้นนะคืนนั้นก็นอนอมยิ้มทั้งคืน แล้วก็ชมเองก็รู้สึกว่าเราเองก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มันก็น่าจะเป็นอะไรที่ใหม่ๆแล้วก็แปลกๆมีความรู้สึกอยากทำให้เขา สนุกแล้วก็หัวเราะไปกับเราอะไรเงี้ย คือชมอะไม่ขี้แยเท่าคุณนายโฮ แน่ๆอะค่ะทุกอย่างอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวคุณนายโฮเองเรื่องราวเขามันก็เดินทางเพื่อที่จะค้นหาว่าเอ้ยทำไมเขาจะต้องร้องไห้ อยู่เรื่อยเลยคือไม่ได้ชอบร้องแต่มันเป็นฟิลลิ่งอะไรเงี้ย
ไม่ได้ชอบ แต่มันเป็น feeling อะ
สำหรับคุณนายโฮล่ะคะเป็นผู้หญิงคนเดียวเป็นทั้งพี่สาวแล้วก็เป็นลูกสาวที่ดูแลพ่อแล้วก็น้องใช่ไหมคะ ตัวน้องก็เป็นวัยรุ่นที่แบบว่าติดเพื่อนเหมือนกับก็มีปัญหาของตัวเองตัวพ่อก็จมปลักอยู่กับอดีตเขาก็จมอยู่กับความทุกข์กับอะไรตรงนั้นจนมองไม่เห็นสิ่งที่มันมีค่าอีกสิ่งหนึ่งที่อยู่ในบ้าน
ไว้ขนหน้าอกเลยเหรอ
จะเป็นแมนเนี่ยอาจจะต้องมีเก๊กทรงหน้าให้ดูเข้มขึ้นบ้าง
โอเคไหมครับ
บางทีเราทะเลาะกับผู้หญิงเนี่ยนั่นนี่เริ่มต้นเรื่องเราถูกนะ แต่พอเขามีน้ำตามาทีไรมันจบที่เราผิดทุกครั้งอ่ะเพราะฉะนั้นน้ำตาผู้หญิงสำคัญครับ นิ่งอยากร้องร้องมาให้เต็มพอท้ายซีนก็จะบอกว่าจบแล้วใช่ไหมละครการแก้ปัญหาก็คือต้องนิ่งอ่ะหรือไม่ก็คำเดียวเลยขอโทษ หนังเรื่องนี้ว่าเฮ้ยชมพู่ก็ไม่เคยรับบทตลกปกติมันจะปัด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 ตบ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 เลยาอะไรอย่างนั้นแต่ว่าอันนี้มาแบบว่ามาร้องไห้แล้วมารับบทตลกหรือว่าน่าติดตามน่าค้นหาครับ
นานา โอ้ย พ่อ
ครึ่งจมูกครึ่งปาก
เราขอโทษนะจะว่าจะด่าเรายังไงก็ได้อะ
เราไม่ด่าเธอหรอก
แล้วถ้าสมมติว่าด่าจะด่าว่าอะไรอะ
อีดอกเห็ดอีเตอร์แอปปะเนี่ยถามจริงถ้าเป็นห่วงตัวถ้ากูมีแฟนนี่จัดไปเลยแบบแรกๆแต่งตัวแรงๆรักสนุกไม่คิดมาก ถ้าเราจะด่าก็คงด่าประมาณนั้นนะ เจอผู้หญิงอย่างคุณนายโฮหรือเปล่าเหมือนเคยจะผ่านๆแต่ว่าถ้าเจออย่างนี้ในชีวิตจริงก็อาจจะพยายามหลีกเลี่ยงพยายามห่างให้มากที่สุดแต่ก็อาจจะสงสารเขานิดหนึ่งนะครับอาจจะพาเขาไปแบบเช็คแบบสมองนิดหนึ่งว่าเอ๊ะเขาแบบ ได้รับการกระทบกระเทือนอะไรมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเพราะว่ารู้สึกว่าจะไม่ค่อยปกติเท่าไหร่
ทำไมแกไม่อยากมีลูก
ฉันมีความรักได้แค่หน่วยเดียวอะ
ฮะ
ก็ถ้าเจอคนที่รักแล้วก็จะรักได้แค่ทีละคนอะแล้วถ้าวันหนึ่งมีลูกถ้าต้องรักทีเดียวสองคนกลัวทำไม่เป็นว่ะ อย่างหมอด็อกนี่คือแต่งตัวไปทำงานใส่กางเกงพับขารองเท้าผ้าใบสะพายเป้ขับจักรยานใส่จีช็อคเนี่ยใครจะไปรู้เป็นหมออะไร คงไม่มีใครจู่ๆก็อยากร้องไห้หรอกเนาะมันก็ต้องมีเรื่องอะไรที่ทำให้เขาร้องไห้หรอกเพราะคนเราน้ำตาคนปกติเนี่ยมันไม่ได้ไหลออกมาเองได้มันก็คงต้องมีเรื่องอะไรที่ทำให้เขาสะเทือนใจหรือว่าเสียใจจนต้องร้องไห้ออกมา
ก็คืออยากเล่าเรื่องของคนที่น้ำตาไหลง่ายๆครับขี้แงอะไรเงี้ยก่อนที่จะแก้ปัญหาก็จะร้องไห้ก่อนอะไรเงี้ยก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมนุษย์เราถึงต้องร้องไห้ด้วยปมประเด็นมันคืออะไรกันแน่หรือว่าเขากำลังต้องการอะไรสักอย่างซึ่งเราก็เองก็ไม่รู้ความจริงอะไรเงี้ย มันไม่สามารถบอกได้ว่าอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ชัดเจนว่าเราเป็นคนสำคัญแต่เราจะรู้ได้ว่า ฟีลลิ่งนี้แหละคือเรากำลังสำคัญอยู่ มันนั่นแปลว่ามันตอบด้วยเหตุผลไม่ได้มันเป็น feeling
ฉันแงเธอก็งอดีๆงอฉันงอฉันหน่อยนะ